สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกคนนะครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว มีรถครอบครัวยอดนิยมนะครับสวยๆมาใหม่เลยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะได้เป็นคันนี้เลยนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ รุ่น GR Sport นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นสีขาวคันสวยคันนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ก็คือได้เป็นชุดแต่ง GR Sport รอบคันมาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ทางบริษัทนะครับนำมาจำหน่ายเป็นรถยนต์มือสองแล้วนะครับ ป้ายแดงนี่ขายอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ราคารถยนต์มือสองนะครับ เดี๋ยว อี คิว อุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ จะแจ้งรายละเอียดเงื่อนไขของราคาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี คิว จะพารับชมรายละเอียดตัวรถนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ใครตามหาอยู่นะครับ แล้วก็อยากได้เป็นรถใช้งานตัวท็อปสภาพดีนะครับ สภาพสวยไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ สำหรับรถคันนี้เลยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมรถกันเลยครับ มาชมที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ คันนี้ได้เป็นเลนส์แบบ dual เลยนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะครับ จะเป็นเลนส์แบบ Dual Projector Lens นะครับเนี่ยครับแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ มีระบบ Follow Me Home นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้มาเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างมีไฟตัดหมอกเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เนี่ยครับ สังเกตชุดแต่งนะครับ ดูสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวรองกันกระแทกนะครับ ที่เป็นพื้นเงานะครับ สังเกตนะครับ ชุดแต่งส่วนใหญ่จะเป็นพื้นเงา piano black หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นรังผึ้งนะครับ มาพร้อมกล้องหน้านะครับเนี่ย แล้วก็โลโก้ขนาดใหญ่ของ Toyota นะครับ เนี่ยกระจังหน้านะครับ เป็นรังผึ้งนะครับ เป็นลักษณะออกแนวสปอร์ตนะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ระบบที่อธิบายไปเมื่อกี้มีครบนะครับ มีเซ็นเซอร์มาเรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวตรงข้างล่างนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยครับ ด้านหน้าต้องบอกว่าสวยหล่อมากนะครับ หล่อบึกบึนทันสมัยนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตนะครับ ดูโฉบเฉี่ยว ดูโอ้โหบอกเลยนะครับ คันนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาสวยเก๋ทันสมัยจริงๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถ Fortuner นะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ วันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับ GR Sport ครับ สวยงามมากครับ ไม่มีตำหนิใดๆ มาชมที่ล้อกันบ้างครับ ล้อนะครับ ได้เป็นแม็กอัลลอยเดิมๆนะครับ ของจากโรงงานมาเลยนะครับ เนี่ย ก็โอ้โหล้อเกือบเต็มซุ้มเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเรานะครับ มีการเปลี่ยนยางมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวคิวให้ดูนะครับ เป็นยางปียี่สิบสี่นะครับเนี่ย เป็นยางปียี่สิบสี่นะครับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบริษัทเรามีการเปลี่ยนยางมาให้ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับก็ลูกค้าซื้อไปนะครับยังใช้ได้ได้อีกยาวเลยนะครับ มาชมที่ด้านข้างกันบ้างครับ ก็ได้เป็นสีขาวนะครับสภาพสีไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยในเรื่องของสภาพสีนะครับไม่เคยทำสีมาเลยนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ สังเกตที่กระจกมองข้างนะครับเนี่ยครับเป็นพื้นเงาดำเหมือนกันนะครับเป็น piano black นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกแล้วก็กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับอันนี้เป็นกล้องด้านข้างนะครับ บันไดข้างก็เป็นสีดำนะครับแต่คันนี้นะครับคิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วสีขาวนะครับ GR Sport มีระบบ smart key นะครับหรือ keyless นะครับเนี่ยครับมี smart key นะครับคิ้วกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำแล้วก็เนี่ยครับสเกิร์ตรอบคันเนี่ยครับ ตรงคิ้วนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนะครับ อ่านี่ครับด้านข้างนะครับสภาพ สีนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับรับกับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับดูลงตัวจริงๆนะครับผมมาชมที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายนะครับสังเกตไฟท้ายเลยนะครับเนี่ยครับสวยโดดเด่นเลยนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่าเป็นแบบ light guiding เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ GR Sport นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าเป็น GR Sport นะครับ แล้วก็ดูสเกิร์ตอ่าเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ตกแต่งอ่าเป็น two-tone ขาวดำนะครับเนี่ยครับรับกันสวยงามนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีครีบปลาฉลามด้านบนนะครับ อ่าเนี่ยครับเรียบร้อยดีสวยงามแล้วก็คำว่า Fortuner เนี่ยตรงคาดกลางจะเป็นสีขาวนะครับมีคำว่า Fortuner นะครับ แล้วก็มี อ่า กล้องถอยหลังนะครับกล้องมองหลังด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังห้าจุด อ่าเนี่ยครับมาพร้อมสเกิร์ตด้านท้ายนะครับที่เป็น piano black นะครับก็คือพื้นเงาดำสวยงามนะครับเนี่ยยางอะไรอะไรมาให้ครบนะครับ คันนี้มีระบบ Kick Activate ด้วยนะครับเปิด ใช้เท้าเตะนะครับมีด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคิวเปิดให้ดูนะครับนี่ อันนี้เปิดฝาท้ายให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับเปิดปิดเลยด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อ่านี่ครับสัญลักษณ์อะไรอยู่เดิมครบทุกอย่างนะครับ นี่ระบบปิดเปิดด้วยไฟฟ้าแล้วก็ใช้เท้าเตะได้ด้วยนะครับใช้เท้าเตะได้ด้วยรุ่นนี้ อ่าเนี่ยครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆสวยๆเลยนะครับด้านท้าย เบาะที่นั่งสามแถวนะครับนี่ เดี๋ยวภายในพารับชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับนี่มีลวดลายตกแต่งนี่ครับ ข้างหลังเนี่ยครับ ทำให้รถดูสปอร์ตสวยงามนะครับ อ่าเนี่ยครับมีวิธีการใช้เท้าเตะเนี่ยครับอ่า แต่นี้คิวใช้มือกดเอานะครับอ่า ก็ เนี่ยครับปิด ระบบทำงานปกตินะครับสวยงามเรียบร้อยดีนะครับมาชมที่ด้านข้างฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับทั้งเรื่องของสภาพสี หรือตำหนิที่จะให้เห็นนะครับไม่มีเลยนะครับรถคันนี้เหมือนน้องป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย แคลิเบอร์สีแดงนะครับตัด เนี่ยครับ ตรง ล้อแม็กนะครับ เนี่ยครับกระจกมองข้างนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับกล้องด้านข้างนะครับพื้นเงาดำนะครับระบบ keyless นะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างฝั่งคนขับนะครับ สวยงามลงตัวนะครับดูสปอร์ตสวยงามเรียบหรู โอ้โหใครตามหารถ Fortuner โฉมนี้อยู่นะครับแล้วก็ได้เป็นสีขาวยอดนิยมเลยนะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะครับคันนี้นะครับมารับชมที่ภายในกันบ้างนะครับ ตรงกาบแผงประตูนะครับฝั่งคนขับเนี่ยครับดูครับสภาพนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ยังสวยเงางามนะครับยังสภาพยัง โอ้โหไม่บอบช้ำเลยนะครับเนี่ยครับสวยงามมากนะครับ เบาะนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นเบาะ GR Sport นะครับ เป็นตรงกลางนี่จะเป็นหนังกลับนะครับจะเป็น นุ่มๆนะครับตรงด้านข้างจะเป็นหนังเนี่ยนะครับ ตกแต่งด้วยเย็บนะครับได้สีแดงขอบๆนะครับ โอ้โหนี่เบาะแบบนี้กระชับมากนะครับเนี่ยนั่งนั่งสบายไม่เมื่อยนะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ มีระบบไฟฟ้านะครับตรง อ่าปรับนะครับแปดทิศทางเลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหสวยงามจริงนะครับเนี่ย ภายในดูเรียบหรูสวยงามโอ้โหพวงมาลัย สุดยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดู ออปชั่นต่างๆกันครับแท่นเกียร์นะครับเนี่ยครับสังเกตนะครับฐานเกียร์นะครับ โอ้โหเป็น Kevlar นะครับเป็น เป็นลาย Kevlar สวยมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับ มีช่องวางแก้วนะครับสองตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มี wireless charging นะครับสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย นะครับ ส่วนที่โดดเด่นเลยคือหน้าจอเนี่ยครับ หน้าจอเป็น touch screen ใหญ่มากน่าจะประมาณเก้านิ้วได้นะครับแล้วก็สามารถดูกล้องนะครับแบบรอบทิศทางได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูเฉพาะด้านหลังดูเฉพาะด้านข้างเนี่ยครับเป็นแบบ สาม ดี นะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับแล้วก็หน้าจอก็มี เครื่องเสียงนะครับก็จะมีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี เสียบนะครับเนี่ยครับมีบลูทูธนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay นะครับหรือ Android Auto นะครับ ก็ ลูกค้าเลือกที่จะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับหรือบลูทูธนะครับหรือ ยู เอส บี นะครับ เนี่ยออปชั่นล้นๆเลยนะครับ คันนี้มาเต็มเลย เนี่ยครับแล้วก็มีระบบเกียร์นะครับนี่ครับมีทั้งแบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ อ่า four high นะครับหรือ four low นะครับถ้าการถ้าต้องการนะครับแบบ four low ก็มีนะครับแบบตะกุยหนักๆเลยนะครับ ลงขี้ตมขี้โคลนอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับแอร์ก็แบบ Dual Zone นะครับสามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับนี่ครับเป็นแอร์ Dual นะครับแบบดิจิตอลนะครับ มาชมที่เลขไมล์นะครับรถคันนี้ก็มีการใช้งานนะครับไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ ทางบริษัทเรานะครับเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติ หรือสามารถ อาอยากชมรายละเอียดอะไรเพิ่มนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับแต่เลขไมล์นะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับการันตีนะชมที่ออปชั่นตรงพวงมาลัยกันบ้างนะครับ
มาครับ
นี่ครับมีมีคาดเซ็นเซอร์ตรงกลางให้ด้วยนะครับเนี่ยครับสีแดงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ จี อาร์ นะครับนี่ครับ จี อาร์ Sport นะครับพวงมาลัยต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับฝั่งซ้าย multifunction นะครับก็จะเป็นระบบ มัลติมีเดียต่างๆนะครับพวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ speakerphone นะครับโทรออกรับเข้านะครับโอ้ครบเลย ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะมี Cruise Control นะครับตรงนี้นะครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ระบบการออกนอกเลนนะครับผม ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับเวลา มีรถตัดหน้าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ Information Display ต่างๆนะครับข้อมูลการขับขี่นะครับก็มีครบเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยคันนี้นี่มีสูงมากนะครับจะบอกเลยนะครับมีเยอะเลยนะครับ ดูครับ ลำโพงนะครับเป็น เจ บี แอล เลยนะครับลำโพง surround มากนะครับ เวลา ลูกค้าฟังเพลงเนี่ยโหเพราะมากนะครับ surround นะครับ ดู push start นะครับมีคำว่า จี อาร์ Sport ตรงนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ เป็น push start นะครับเพียงนิ้วสัมผัสนะครับ ตรงหลังพวงมาลัยก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับเป็น Paddle Shift ตรงข้างหลังนะครับสามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับมาดูที่เบาะตอนกลางบ้างนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เป็นหนังแบบ two-tone นะครับมีหนังกลับตรงกลางนะครับสามารถนั่งทำให้นุ่มนวลนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังข้างด้านข้างมีเย็บตะเข็บได้สีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้ว ตรงกลางนะครับมาพร้อมกับ พนักแขนนะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ นี่สามารถ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งออกมาอย่างนี้อ่านะครับ นี่ครับพรมก็จะมีคำว่า จี อาร์ ด้วยนะครับ มีไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟกระแสสลับนะครับ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เหมือนไฟบ้านนะครับ เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กนะครับ อุปกรณ์การทำงานในรถได้เลยนะครับ นี่ครับ ภายในก็เป็นโทนดำนะครับ เบาะนะครับ หลังคาก็สีดำนะครับ สีดำก็ดูแลรักษาง่ายดีนะครับ เวลามีเด็กมีอะไรก็ไม่เปื้อนง่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบาะแถวที่สามนะครับ เบาะแถวที่สามก็ ตึงสวยสวยงามดีนะครับ เนี่ยเป็นเบาะหนังล้วนนะครับ ตรงเบาะแถวที่สามเนี่ยจะไม่มีหนังกลับตรงกลางนะครับ โอ้ สวยงามจริงนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ โอเคครับผมภายในก็สวยงามนะครับ ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับสร้างกันบ้างครับนี่ครับ
ดูที่โครง
ตรงประตูนะครับก็จะมี อ่าเรามาดูจุดที่นิยมดูกระดูกงูนะครับ กระดูกงูตรงโครงสร้างตรงประตูนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยครับ ก็จะมาดูพวกรายละเอียด จุดอาร์คตาปั๊มนะครับ จากโรงงานอ่าคันนี้มีเดิมครบทุกอย่างนะครับ แสดงว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีชนมาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บงานมานะครับเนี่ยครับให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงานต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มาชมจุดสุดท้ายนะครับ เป็นห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด นะครับ ก็สภาพเครื่องต้องบอกว่ากริบเลยนะครับกริบเลยคันนี้นะครับ ดูครับเครื่องแห้งสนิทนะครับ ไม่มีน้ำมงน้ำมันอะไรเยอะมากๆนะครับ หม้อนงหม้อน้ำนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ เป็นหม้อน้ำของแท้ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่าเนี่ยครับคานนะครับคานเดิมๆนะครับ นี่มีสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษตัว อาร์ นะครับ เนี่ยครับด้านนี้ก็มีสัญลักษณ์ตัว แอล นะครับคานเดิมนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเพจที่ติดมาจากโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ หัวน็อตเดิมๆที่สวยนะครับ มีอ่า แผ่น รองนะครับกันความร้อนนะครับฉนวนกันความร้อนมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ตาปั๊มนะครับ ฝากระโปรงหน้าจากโตโยต้านะครับ หัวน็อตสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สวยกริบเลยนะครับ สวยกริบทั้งภายนอกภายในทั้งห้องเครื่องเลยนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ก็จะได้เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดแปด GR Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวนะครับ คันสวยเลยนะครับ ปกตินะครับ ออกห้างป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เป็นรถมือสองนะครับ เราไม่ขายนะครับ ตอนนี้นะครับทางบริษัทของเรานะครับ Master Certified Used Car นะครับ เป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองมาตรฐานนะครับ ที่คุณวางใจนะครับ จัดราคาพิเศษเลยนะครับ ปกติเราตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้นะครับขายเพียงนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ราคานี้นะครับ บอกเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็รถยนต์มือสองเรานะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สามารถฟรีดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ผ่อนยาวสุดนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ หรือ แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่มีเครดิตที่ดีนะครับ มีประวัติดีนะครับ ในระบบผ่อนหนี้ในระบบตรงตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ่อนสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลูกค้าจ่ายงวดล่วงหน้าหนึ่งงวดก็จะได้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับ มีการตรวจเช็คมาตรฐานมาให้เรียบร้อยนะครับ สองร้อยสิบ จุดนะครับ แล้วก็ สิบสาม โปรแกรมนะครับ จาก ศูนย์เรานะครับ เอ็ม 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 เอส Boss Service นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เรามี warranty รับประกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สามหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ warranty จาก Toyota ก็ยังไม่หมดนะครับ จาก Toyota นี่ ห้า ปีหนึ่งหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ถ้ารถเป็นอะไรมานะครับ ลูกค้าซื้อไปก็สามารถเคลมศูนย์หรือเข้ามาใช้บริการที่ เอ็ม เอ็ม เอส Boss Service ของเรานะครับ ของ Master ได้เลยนะครับ ก็ในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าสามารถ รับฝากจัดได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ ก็สามารถจัดสัญญาได้เลยนะครับ พอสัญญาผ่านนะครับ ก็มารับรถที่โชว์รูมได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เวลา อิ๊กคิว นะครับ รีวิวคันใหม่เข้ามานะครับ ก็จะได้รับชมแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อ อิ๊กคิว ได้โดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ รถคันนี้ยังว่างนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามนะครับ ติดต่อหรือคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ